ฮุนเซนซัดไทยไม่ไว้หน้าเลยนะครับหลังจากแต่ว่ามีข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชามานานแล้วนะครับตั้งแต่คลิปหลุดนะครับคุยกับอุงอิงนะครับไม่มุงอิงไม่ยอมเปิดด่านครับสุดท้ายคู่นะครับ ตัดน้ำตัดไฟนะครับไม่รับเจอน้ำมันสินค้าอุปโภคบริโภค หยุดงดเจอหมดนะครับปิดด่านเรียกเจ้ากระเมนนะครับแจกข่าวจ้านาโลเผื่อลบประเทศนะครับ ก็ทำให้ประเทศวุ่นวายครับแต้วชายแดนวุ่นวายครับ พี่น้องแต้วชายแดนครับไม่มีกินพี่น้องฟังกระเมนไม่มีกินนะครับเนื่องจากสินค้าอุปโภคบริโภคไม่มีครับฮุนเซนนะครับ ตีกอล์ฟนะครับ กินรู้นอนสบายนะครับแต่เจ้ากัมพูชากำลังเดือดร้อนนะครับ มาวันนี้แล้วนะครับฮุนเซนครับสัตว์ไม่ไหวหน้าเลยนะครับ พูดเลยนะครับว่าตะแลงว่าแม่จะไม่มีกินนะครับ ก็จะไม่ก็ผึ่งไทยนะครับจัดนักกับแบบประกาศแบนสินค้าไทยทุกชนิดนะครับแล้วก็ทำการครับ ไปก็เจอกับสินค้าอุปโภคบริโภค จากประเทศลาวครับ ไปเล่เนื้อในจริงครับประเทศลาวคืออะไรครับสินค้าที่ตรงง่ายกัมพูชาก็คือสินค้าจากประเทศไทยเหมือนเดิมครับ ปลาปองมาม่านะครับยาตราป้มก็คือกล้องไทยเพนครับ จากที่เคยเจอของเราครับสิบบาทนะครับพอป้านลาวเราเป็นยี่สิบบาทนะครับมันก็ขึ้นไปช่องเท้าครับ แสดงว่าคุณเจนโง่หรือฉลาดครับพี่น้องครับตอนนี้ครับพี่น้องครับเม่นครับอาการหนักนะครับตอนนี้ฟักทองครับนายยินก้าวฟักทองผมแหล่ข้าวแล้วนะครับต่างกับเม่นครับไม่มีคนรับซื้อฟักทองครับน้ำตาฟักทองครับบางคนก็เอาไปกวางป้าไปทิ้งบนถนนนะครับ โดยการไปปล่อยใจที่รัฐบาลไม่มีการรับซื้อนะครับบางเจ้าบางคนร่วนมาครับเอาฟักทองครับไปกองมาเสียท่านที่ตลาด ท่านท่านที่ราชการกองกระเมนนะครับเอาไปกองประตวงครับหน้าที่ทำการของรัฐบาลครับเต็มไปด้วยนะครับ ควักทองนะครับหรือน้ำเต้านะครับนี่นะครับ ที่เจือผู้นำครับ เห็นไหมครับพี่น้องกระเมนกันเจือมากก็โง่มากนะครับทำให้พี่น้องอดอยากปากแองเนื่องจากว่าผู้นำประเทศจะพาให้พี่น้องล่มจมถ้าไม่มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับนี่มาไม่ลาวนะครับแป้งจุดใต้ครับประกาศว่าเป็นประเพณีของเขานะครับขึ้นมรดกโลกครับ สดสดร้อนร้อนมาเลยครับอันนี้ครับอุงอิงครับเป็นกระทรวงมหาดไทยเลยไอ้ก็ไปครับโยกระทรวงนะครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแล้วครับ ท่านจะทำหนังสือโตแยงไปยังไงครับ เห็นไหมครับกระเมนแอบอ้างและหลาวครับอุงอิงก็คงจะไม่ทำไรหลาวนะครับพอ คงจะเกรงใจอังเกิลนะครับพี่น้องครับก็แรกครับตาที่ไทยครับจะเป็นยังไงต่อนะครับในเมื่อว่าฮุนเซนประกาศแบนสินค้าไทยแล้วครับ ติดตามนะครับพี่น้องครับ